กิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ หกสิบหก อี พี ที่ สองทับสาม บทที่ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเรมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอาตโขภคว อัตโขตาเทวตาเสยธาปินามาภลวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควตันภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกมะเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะเยวะอปราชิตสังคันติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระ ภิกขโวสมถหังสุสิตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทีวเนตานิกเหตวาอินทริ ยานิรักขันติปันติตาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิ เทตวาเทตวาคีลังเทตวาปรีคังอินทคีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนาเตเค เสนะเตคมิสันติปาอปายภูมิงปหายะมนุสานัง มนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามะนิตังสุนาถสาธุตังมานะสิกโรภาทิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัสปัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยะตภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุชิหาวสัลลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตนะตวาวาเนกาปิรวัตเวตโตมันติสทาสาวเนสาสาวสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัทธคุงทหัสสังอัฏฐสัตตลิงตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนะตมัทธคุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจะตพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตโตมันติสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเวโวหังคิตวิสามิคีลาหิวรุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมากับกาปิรวัตถวาอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทัสหาสาหิววตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิ วันมันนโนโตอิยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาสิตหาสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง พริโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตรัสโชปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสสะภะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรุณปักโคภสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชาวิรู อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสสะภะโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสติโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัติสังหตระโทนักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปักโคกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทัลละมนาอัตถังสุวรรณเนกาเปรวัฏเวเตสังมยุมายาวิโนทาสาอาคูวันจันทิกาสทามายากุเกนุเวกนุตวิภูวิโตสหจันทโรสุกามัสเสโทจะกินุมันตุมันยุวันจุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโลสุริวัชสาเอเทจเนจราชาโนคันทัพพะสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเสสาลาสหตชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหญาติภิยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายสาเตนะวนามัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาอภยันตทานาคราชานมาสิอุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสนามกังพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุรา สิตาภาตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโชนมุจีสหสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิทวาภลิงเสนังลาหุลาหุมัทธมุปาคมุงสมโยธานิสัทธันเตวิคุนังสมิติงวนัง อาโปตเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรนาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตจนะทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูตเทวาสหลีจะสมาจทุเวยมะจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาจันสุริยสมาคูปุร สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสคาลิวะอินสกาจะโอโลชาจะอุมาปุพินิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะวัจจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวนัส อาอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหยุทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสันติทัสเสเตสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเควิยาติสิตายามากัสกาจยสัสสิโนสัมมิตกาลมเสทาโชตินามาอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติทาสหะปวุติชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสวังทักเคโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปัตปุตตาอิทมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปปันโนทิติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสพระเศรษฐอิสราอาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจตุงอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวปะสะพัมมะเกวะ มาลเสนาภิกามิปัสสะกันทสะมันทิยังเอถะคันถะพัทธะลาเคนะมัน ลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตะโคจินังอิจิตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมหัจจะสรังคตวาเพระวังยะถาปพุชโกเมโหธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวาจักุมาตโตมันติสทาสาวเกทัสเนระเตวารเสนาภิกันตาเตหิวิชานาถะภิกขโว เตจะสัพปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปกามุงเนซัมโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิจสังคามาพยาติจายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริธิติมติเตโชชัยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมุมิตาปุญญาธิการสะสัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยา นุพยัญชญานานุภา นะอุทอัตถุตตรสตมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถาปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะภาลานุภาเวนะโยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัจจยานุภาเวนะสระพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะภาลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ รัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีฆายุตา ตุยหังโหนตุสัตวัสสะชีเวนะสมังกิโกโหนตุสัพพทาอากาสปปตวนมะคุงวิคังคามหะ สมุทธารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทภวตุสัพ อวยพรสัพพมงคล นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะกะนิวารณาปริตตานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะกะนิวารณาปริตตานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะกะนิวารณาปริตตานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะกะนิวารณาปริตตานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว บทสวด บทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักษัตริย์ยักษ์พูดผี ถ้าคุณต้องคุย เอาดีๆ บทที่สิบหก บท ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวคเมยยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปันตัญจะ อนาคตัง บุคคลไม่ สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทธา มารูปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมัจจัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมตาปิง อโหรัตมตันทิตัง เวภัททกะรัตโตติสันโตติคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิทังอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมมัมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งสิ้นไป กัมมัสสมกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทา ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวัง เอม อัมเหหิ ปัน อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้เถิด